ช่างในตำนานของเราครับ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
วิศวกรประจำโคกหนองนาช่างโลดงานด่วนอีกแล้วกับช่างโหนงนะครับ ตอนนี้เขากำลังสีเนรมิต บ้านหลังแรกของเขานั่นก็คือกระท่อมสายสัมพันธ์2แผ่นดินเวอร์ชัน2ครับ <laughs> เวอร์ชัน2ของเขาบ้านนี้ งานด่วนเลย เดี๋ยวเขาสิ เอาโล่งจอดรถนะครับพี่น้อง ย้ายมาเป็นกระท่อมสายสัมพันธ์2แผ่นดินอยู่หม่องนี้ ส่วนโล่งจอดรถเขา ก็หาจอดน้ำพรมใหม่ต่อไปซะก่อน นะครับ <laughs> เนื่องจากว่าเขาเอาแผนนี่ครับ ทาง ผู้นำนะครับเพิ่นก็ซอยเสามา เพิ่นว่า เสากับขายกเพิ่นสิซอยนะครับ เฮาก็เลย เอาวิธีการม้างแต่เมทัลชีตออกส่วนตัวโค้งยังคือเก่า เฮาก็สิตัดแค่เสาออกนะครับ เสร็จแล้วเฮาสิมาตั้งเสาใหม่ แล้วก็ตั้งเอาเหล็กตัวนั้นเอาเครนมาตั้งประกบเลยนะครับพี่น้องคอมเมนต์มาบอกว่าเอารถเครนมายกขึ้นเลยว่าซั่น ก็เลยบ่ม้างนะครับพอม้างนี่ เฮาต้องได้เสียงบประมาณทั้งม้างแล้วก็ต้องมาประกอบใหม่อีก นะครับแล้วก็ม้างมันก็บ่ได้เฮ็ดง่ายพร้อม ที่นี่เฮาเอาตัวเก่าเลยแค่ยกโค้งขึ้นมาใส่เสาใหม่แล้วก็ตัวมุ้งมันก็ยังปกติทุกอย่างครับก็เอามามุ้งคือเก่านี่คือแผนที่ วิศวกรโคกหนองนาเฮาบอกว่าเอาจังซี่ละว่าซั่น ก็เลย สิได้เกิด กระท่อมสายสัมพันธ์2แผ่นดินเวอร์ชัน2ครับเกิดขึ้น
จะมี S23 อยู่หลังรถ
บาดนี้เฮาเอากระท่อมแบบ บ่ได้ใส่ผ้าหญ้าเลยบาดนี้ <laughs> เอาโลกจอดรถมาเป็นกระท่อมเลยครับบาดนี้ เอาจังถ่ายติดตามเบิ่งผลงานนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงแต่ก็เป็นคือโล่งรถนะเพียงแต่ว่าเอาโล่งรถใหญ่มาพี่ครับแล้วเอาหมองนี่ เป็นหมองยูย่ำเว้นเอา เขาก็ต่อสปริงเกอร์หดน้ำเอาครับ ลดความร้อนเนาะนรถเนาะ
แม่น
น้ำโคตรของหน้าเท่าไหร่ นี่ละมองอยู่ต่อไปครับมองเศร้าหม อันนี้ก็เป็น เศษซากของกระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินบ้านหลังแรกของผมตัวนี้เดี๋ยวยังไว้เฮ็ดตูบหน่อยอยู่รอๆนี่ละเอาไว้นั่งเล่นครับ ไว้นั่งเล่น
ก็กลางแล้วบัดนี้
ณตอนนี้เขาต้องเอาตัวนั้นมาซะก่อนเพราะว่าเขาจะบ่ได้ใส่งบประมาณหลายเพราะว่าเขาจะตั้งแค่เสากับ เอาโครงเก่ามันครับ วิธีนี้ดีที่สุดบ่ได้มากครับ ขอบพระคุณคอมเมนต์พี่น้องที่คอมเมนต์บอกความนะครับแล้วก็ สั่งโหลดก็บอกว่าโอเคได้อยู่ได้อยู่ เลยจัดไปครับบัดนี้
สวัสดีค่ะ
แพงอยู่
ว่านใครนี่
สบายด
ก็ใส่ชุดแดงกันหมดทว่าแพงอยู่
ี
น้องใส่ชุดน้ำเงิน
โอ้สไปเดอร์แมนมีไฟพร้อมสวัสดีครับกันแม่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพ่อไฟ
พ่อ เราใส่
ที่
เกือบได้เกือบได้เห็นได้มันเป็นไฟไหม
ชุด
โอ้เกี่ยวกับสไปเดอร์แมนครบชุดเลยมื้อนี่สไปเดอร์แมนพุ่นน่ะ
เห็นอะไรมันเป็นไฟนะ
ปา ดขึ้นหล่อแต่พุ่นน่ะพุ่นน่ะมีไฟพร้อม พุ่นน่ะ สวัสดีครับกันสวัสดีครับป้ากับลุงรอกัน
ครับผมกันแล้ว
ครับผมกันแล้ว ที่
ที
หันมาครับแพงอยู่กัน ครับครับกัน หู
ครับผมรอๆกัน
สิไปใช้นี่
ครับก่อน
ครับซะก่อนแม่ป้ากับลุง
พ่อ
ถาเบิ้งอยู่นี่
ครับครับก่อน
ครับผมก่อน
ครับก่อนว่าสั้นเราได้ไป
ครับรอๆแล้วเลยครับครับก้มพร้อม
ครับก้มรอๆครับก้ม
ครับ
พี่เบ
รอๆบอหลายเรื่อง
ก้มครับก้มพร้อมรอ
ครับ
ชิดเบ็ด
ก่อน
ซิดเบ็ด
เดี๋ยวจังซิดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับผมก่อน
จังดำเนินรายการได้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วนะครับ <laughs> ครับลูกบ่ค่ะสวัสดีครับห่วยสิบ่ได้ลูกสาวอีกบ่น้อเนี่ยครับครับก้มพร้อม
ค่ะ สวัสดีครับ ครับผมก้มพร้อม
ครับผม
ผมแพงอยู่
พี่เบิ้ง
จ้าจังได
เราใส่ชุด
พ่อกำลังสิ
ค่ะ
ชุบชีวิตโคกไอ้กระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินเฮา
เพื่อน
เอาโลกจอดรถมาเป็นกระท่อมเลยบาทนี่
แม่ ทาง
แม่พัง
พังบ่พังเดี๋ยวปูโลกกำลังเสียให้ไหม
ไปซื้อมั่มก่อนบอกก่อนหน่อยไหม
พ่อเราใส่ชุดคือแม่
โอเคโอเค
ซื้อมั่มก่อนบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายเสียมัมบ่
ซื้อมั่มก่อน
เอาเร็วเด้อ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมก่อน
<laughs> ตื่นไหม มาแล้วครับผู้ซอยของเขา
มาทางเพจก็ได้พวกเรา มาทางเพจก็ได้
ตอนนี้เขาตีพัง เสร็จเรียบร้อยหามองขุดหลุมแล้วนะครับ กำลังเอาแมคโครเคลียร์ ขอนออก วิศวกรประจำโคกหนองนาเขา
โอ้สวัสดีคร
ต้องเอาให้อยู่ได้รอบนี้ว่าท่าน
ับ <laughs>
เพราะรอบอยู่แล้ว รอบนี้พออยู่เสียชื่อสร้าง โทษสร้างบ่ได้นะครับลมมันแห้งอีหลีครับมันพังเป็นรอยหลังหมดเลยเห็นปะสักรถ
นิพนธ์เปลี่ยนช่างใหม่เลยนะ
<laughs> เอาแมคโครหน่อยมาขุดหลุมนะครับแล้วก็ เดี๋ยวตั้งเสา เดี๋ยวจะเอาเคนมายก ขึ้นเลย ตอนนี้เสา มาส่งแล้วนะครับ เจริญทอง เสาต้องการเสาเจริญทองนะครับต้นตะกา เสามาส่งละ ยกตั้งเสาแล้วครับบาทนี่ งานด่วนครับ ตัวยาวทั้งพุ่นครับตัวซี หน้า15ครับบานนี้เอาเสาใหญ่เลยครับ9ต้นบานนี้ เสามันน้อยพี่น้องว่าบายไป9ต้นเลยรอบนี้ เห็นปะ เดี๋ยวซื้อเสียซื้อ สั่งโหลดเบิดละ เสียซื้อวิศวกรประจำโคกหนองนาเบิด รับประกันเล่นว่ารอบนี่
ประกันเลย
9 ต้นผลแล้วเนาะ โอ้ดะ
โอ้อย่างเงาเลย
อย่างเงี้ยครับฝังเลิกๆเลย เดี๋ยวเทขั้นเทพื้นอีก ทั้งเครื่องหักเล็ก
เออ
ขั้นไปก็ต้องซุปเปอร์ไต้ฝุ่นหมดละ
แมน
ระดับซุปเปอร์ไต้ฝุ่นยังไป โอ้รถเหียบกันยกได้สูงอยู่ตัวนี่ เนาะ
โอ้เปิดไปได้
มีเสามันบ่ขาดไหมครับโครงเรื่องดี แต่ราคาฉีก
ครับ โธ่ยกได้สูงเติบอยู่ตอนนี้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ฮีโร่ของเขา ล้มได้ก็ลุกขึ้นได้ครับ ที่สำคัญ เขาต้องฟ้าวลุกครับเวลาเขาล้ม มาแล้ว ฮีโร่ของเขา นำทีมโดยวิศวกรประจำโคกหนองนาครับ
ครับ เดี๋ยวเขารับกัน
ช่างโลดวิโรจน์พาเพลิน โอ้คือเอาของใหญ่มากทำไมนี่ โอ้โธ่อลังการงานสร้างเลยตอนนี้ บุล่ะ ขี่ม้าเลยครับ สำหรับรถเข็นแล้ว ขนม เพราะว่าน้ำหนักประมาณตันเดียว ลมได้ก็ลุกขึ้นได้ด้วยกันครับ พายุเอาลง เดี๋ยวเอาเคนมาเลย ย้ายตำแหน่งครับ มาทั้งพี่บาทเนี่ยเดี๋ยวเคนจะเวียงมาทั้งพี่ ผู้เฒ่าว่าล้มได้ก็ลุกได้ เตรียมขั้นล้มเราต้องเฝ้าลุกครับ พอคนถากระเถิบก็มีอยู่แม่นบ่ตลอด ต้องเฝ้าลุกเดี๋ยวเขากระทืบซ้ำ อันนี้เขากำลังจะย้ายนะครับใหญ่หลังคาเวียงมากนะครับ โอ้เคนสูงเลย นี่ยังยืดไม่สุดนะครับนี่ เดี๋ยวจะเวียงหลังคามาพี่ เสาเขาตั้งไว้เรียบร้อยครับ เมื่อคืนนี้ นอนประมาณตี 1ครับสมปูนเทเสา ลุกเท่านี้เขาแข็งแรงกว่าเก่าครับ เขาใส่เสาเข้าไปเก้าต้นเลยบาดนี่
เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนตอนยกขึ้น ตอนนี้กำลังปิ้นเอาหน้าออกมา ปิ้นเอาทางหน้าออกมา แล้วก็ สิหมุนเข้าไปพุ่นละหาเสาที่เราตั้งไว้ ป้าคือได้การเลยพี่น้อง โครงหลังคา เอาที่เอาที่ ขาใหญ่ตื่นเต้นขนาดเลย เดี๋ยวเขาไปเบิ่งตอนเขาวางลง
โอ้ร่างกายงานสร้างครับ เป็นใจแล้วนี่เรา
นึกว่าสิได้ตัดเหล็กได้นี่พี่น้องนึกว่าสิได้มางได้ตัดเหล็กไหม ติดต้นตะกบว่าซั่น ติดต้นตะกบได้ตัดอีกแล้ว <laughs> โหมตะกบเฮาเบิดแล้วพายุมาถล่ม
ตอนนี้เรารถเครนนะครับยก หลังคาขึ้น เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นกระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินอัปเกรดละบาดนี้ เอาลูกจอดรถมาเป็น กระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินเลยครับบาดนี้ หมองจอดรถเท่ากะ อาศัยส้นน้ำหมมันนี้ก็จะเฮ็ดเป็นหมอง นั่งเล่นแท่นกระท่อมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะค่อยเชื่อมค่อยเก็บไป โอ้โห พี่
น้ำ กิน
ขี้ต้ม
ตากิน
ขี้ต้ม
ตากิน
จากว่าวยัง
ตากิน
ฮะ
ตากิน
บ่ตักดินบ่ตักดินมันขี้ตมขี้แอะมันมีหนอนเข้าไป มันจะกัดเข้าไปลูกไปนั่งคุณ ไปลูก
ตาจะไป
ขอบคุณครับป้ากับลุงครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับมันจะ
อู้ ไม่ พิง
ขอบคุณป้ากับลุงก่อน
ป่าง
ครับก่อน ครับหันมาครับรอๆกัน ครับรอๆ
น้ำเจม
บ่แมนครับก่อนครับแพงอยู่
น้ำเจม
อย่าเฝ้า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 หลายแนวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
น้ำเจม น้ำเจม
อย่าเฝ้าเหลี่ยมครับ
อา
อย่าฟ้อมอย่าเหลี่ยมหลายครับผมแพงอยู่บ่ได้ขี้ต้มขี้ต้มขี้ต้มโอ้ขี้ต้มขี้ต้มเลยนี่
น้ำ น้ำ
ขี้ต้มเลย
จุ่ม จุ่ม
เดี๋ยวก็เอาหลังคาตัวเก่านะครับขึ้นมุง แล้วผมก็ ไล่ เชื่อมเก็บทักเล็กนะครับ เอาเฮ็ดแบบแข็งแรงกว่าเก่า มีเสาเก่าต้นเลยบาดนี่ แล้วก็เฮ็ดเป็นมอง นั่งเล่นแทนนะครับ แทนกระท่อมตัวเก่านะครับเป็นกระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินเวอร์ชั่นอัปเกรด อันเก่ากะ พังเลยเก็บได้แต่ไผ่หญ้านะครับ ก้อนหินครับผมครับผมครับ ค่อยๆเฮ็ดไปครับตักเล็กไปผู้เดียว เดี๋ยวการแล้ว ดีที่เฮา บ่ได้มั่งบ่ได้เสียหายไปไหนนะครับ เมทัลชีทเขาก็ยังใส่ได้ทุกอย่างใส่ได้นะครับเพียงแต่ว่าเขาต้องเปลี่ยนเสา แล้วก็ซื้อเหล็กเพิ่มเติมนะครับ กับเบิดบ่แม่นน้อยนะครับนี่ก็ประมาณ20,000 กว่าบาท ซื้อเสาเก้าต้นนี่ก็10,000ซื้อเหล็กอีก 6-7 พันครับ นี่ยังบ่พอนะครับเนี่ยต้องไปเอาอีกค่ารถ เคน ค่า แมคโครมาขุด
อธิบายให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่ ค่ารถเข็นนะ
ค่ารถเคน
เห็นพี่น้องกันคอมเมนต์หลายคัก
มือละ 7,000 นะครับ รถเคนเนี่ยเพิ่นเอามือละ 7,000
ไม่เอาไม่เอาเพื่อนแก
สิมายกหน้างานใดก็ยาครับ 7,000 แต่ว่า รถเคนมาเฮ็ดงานมายก ปูนนะครับปูนเฮ็ดเทข้านของบ้านหน้าผมอยู่สวนทุเรียนนะครับ ที่นี่เพิ่นก็ แวะมายกให้แป๊บหนึ่งนะครับเพิ่นก็เอาค่าใช้จ่ายนำอยู่ 1,500 บาท ยกขึ้นตั้งให้เธอเลยครับ อ่ะแนวเขาเฮ็ดเองบ่ได้ครับก็เลยต้อง
ให้พอมันกันนะ
เสียเอาแมคโครหน่อยมาขุดอีก
เว้าไม่มันกันนะ
นะครับ
เว้าไม่กันนะให้พอบังดู
เพราะว่ามันต้องฝ่าวใส่รถเคนนะครับบ่ซั้นเราได้จ้างรถเคนเต็ม
เว้ายังก็มากินนี่ค่ะ
7,000
เว้ายังก็
ครับ
บูดำมาใส่
ฮะ
ไปจับปูดำ
จับปูดำขยับปูนาบ่
ปูนะปูนะ
โอ้โหได้ตุ้มกุ้งไปแล้วบ่เนี่ย ได้ตุ้มกุ้งไปแล้วบ่เนี่ย
เฮ็ดหยังก็ไปจับตัวยัง
โอ้ยขี้ตมมาเปื้อนนะ จับปูดำบ่โอ้บ่ลงไปทางนั้นน่ะตะปู
จับปูดำ
โอ้เบิด หันมาจุบกันจุบปากกะลุงกันจุบกันแทงแทงยูกัน แทงยูครับผมนะเรา
ครับผม
แทงยู
ดู
แทงยู
ดู
<laughs> บายบายนะกูละสิไปละสิไปหากุ้งแล้วพี่น้องเอ้ย บายบายละไปละสิไปหาจับปูดำขยับปูนาละ
โอเค
อันนี้ดิ เป็นเอา
เอา
เอา มีปะ
มีบ่มีปูดำบ่
ใส่รองเท้านะแม่ย่างไปทั้งพุ่นแม่ทั้งผีมันตะปูลายแต่พ่อแค่ลิงกัน แล้วพ่อเฮ็ดแล้วก็ค่อยทำความสะอาดเก็บ เนี่ยครับล้มได้ก็ลุกได้ครับ ที่สำคัญล้มเราต้องเฝ้าลุก
ก็จับ
ผู้เฒ่าว่าล้มแล้วก็เฝ้าลุกครับ ล้มได้เฮาก็ลุกได้ ลุกขึ้นมาเฮาแข็งแรงกว่าเก่าครับเฮามี เสาเก้าต้นเลยบานเนี่ย เปลี่ยนเหล็กข้อเป็นเหล็กซีเลยครับ เหล็กซีแล้วก็เดี๋ยวผมทักเหล็กอีก ทักข้อทักรัดทุกอย่างเลยครับ อันนี้เขาก็เท footing เท
เรียม
อันนี้เราก็เดี๋ยวถมนะครับถมเทข้านเทพื้น แน่นหนาเลยสำบานหลังนึงเลยครับนี่ก็ เฮ็ดไว้ เวอร์ชั่น2ของกระท่อมสายสัมพันธ์2แผ่นดินเวอร์ชันอัปเกรด <laughs>
เดี๋ยวสิมีกระท่อมอีกอยู่ ต่อจากคันขึ้นไป กระท่อมน้อย
ตัวพุ่นเขาเอาไปไว้กอกลางเลยบ้านี่ ไปบายบายขาใหญ่
บ๊ายบายก่อนครับก่อน
บายบายครับ สวัสดีครับ
ครับผมหันหน้ามา no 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 เล็กอะนะ
หันมา พี่แม่
ไม่เอาไม่เอามันจะบาดมือเลย
ขี้ดื้อบาดมือครับครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปละ